อีกแล้ว ไปค่ะไปค่ะ ไม่สวยหรอกแม่เป็นฝ้าเยอะอยู่ นาวานวนครค่ะรังสิตค่ะในผับนะคะ สวัสดีค่ะคุณสัจจา คุณปัทมาสวัสดีค่ะ ได้แล้วหนึ่ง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 ใบแดง ต้องบนพ่อแก่ไหมเนี่ย สาธุพ่อ ขอให้ได้สัก สามสิบใบแดงนะวันนี้นะ มากับพ่อแก่ค่ะ นี่ นี่ <coughs> ใครจะเป็นใบที่สองค่ะ นับถอยหลังอีกยี่สิบเก้าใบ ความหวังยังไกลอยู่นะคะให้ไปสองใบแดงค่ะขอบคุณค่ะคุณอะไรเนี่ย C H A N อ่ะข้างหลังอ่านว่าทิปอะใช่ไหมคะ ตุงแล้วค่ะขอบคุณพี่หญิงอ้อค่ะ เจอกันวันที่หนึ่งดอนกระพีหนึ่งมีนาใช่ไหมคะสี่ใบแดงแล้วแม่ให้อีกหนึ่งใบโอ้คุณแวววิภาเขาให้แม่ทุกวันนะ ห้าใบแล้วค่ะ เหลือยี่สิบสี่ใบนับถอยหลังกันโลด จันทิพย์ <laughs> จันจันทิพย์ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่อูค่ะ ยี่สิบสี่ยี่ เหลือยี่สิบสามแล้วเหลือยี่สิบสามแล้ว ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ เหลือยี่สิบสามใบค่ะ สู้ๆพี่สมัยสู้ๆสวัสดีค่ะแม่มาสวัสดีคุณพี่แต๋วค่ะ อืมดอกกุหลาบสำเร็จแล้วสวัสดีแม่ แม่ดานะคะ สวัสดีแม่มิแม่พิสมัยคุณเล็กโคราชสวัสดีนะคะเดี๋ยวโคราชเจอกันวันที่ยี่สิบเจ็ดหนองลังกานะจ๊ะ ยังไงก็อยู่แถวนั้นฝากบอกต่อๆกันด้วยนะจ๊ะ ไปชมไปเชียร์กันค่ะ <coughs> ขอบคุณ เอ่อ แม่กิฟน้องไทเกอร์ส่งกุหลาบสามสิบแปดดอกโอ้ หกใบแดงแล้วแม่ หกใบแดงแล้วหกใบแดงแล้วเหลือยี่สิบสี่นะคะนับถอยหลังกัน ดูสิอีกยี่สิบสี่จะได้ไหม พ่อแก่เดี๋ยวถวายพวงมาลัยจ้ะพ่อแก่จ๋าคุณพรทิพย์ขอบคุณค่ะสวัสดีพี่ใหม่ใครคะเนี่ย พี่ใหม่ จิ จิอะไรเอ่ย เรียกแบบสนิทกันเลยเนี่ยค่ะ อ่า ขอภาษาไทยนะคะ แม่อ่านไม่ออกค่ะ ซื้อบัตรอะไรหนูว่าจะดูลิเกค่ะ อ๋อ วันนี้คอนเสิร์ตไม่ใช่ลิเกค่ะ วันนี้เป็นคอนเสิร์ตบ้านบารมีค่ะ เป็นกลุ่มปิดค่ะ ได้สี่ใบแล้วสี่ใบแล้ว เอ้ย เหลือยี่สิบสี่ใบได้หกใบ ตายเองจ้าจำได้เปล่าเอ่ย ตายตาย ตายไหนคะ อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว นึกออกแล้ว ไอ้ตายที่อยู่คุ้มพยอม ลูกพี่ไก่แดงใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> ใช่แหละ น่าจะใช่แหละ เพราะว่ารูปมันเล็กไง พี่จำไม่ได้ อ่า ใช่ใช่ใช่จริงๆอะสบายดีไหมจ๊ะ น้องสาวไม่เจอกันนานมากแล้วนะ ซื้อกลุ่มปิดไว้นานแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณสัจจา วันนี้แม่ก็อยากได้รางวัลนะ ถ้าแม่ได้รางวัลสามพันแม่จะไปร้องเพลงแตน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 เผื่อๆจะแล่ให้ฟังด้วย โอ้โอ้ <laughs> เดี๋ยวคนดูว่า แม่แม่วันนี้ลิเก ไม่ใช่ลิเกนะ ไม่มีแล่ บัตรคอนเสิร์ตค่ะ คุณแม่ น้องหมายพิมพ์ผิดค่ะ เพศนาวานวนครค่ะ พิมพ์เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีอ่าภาษาอังกฤษให้กดแล้วกดเข้าไป ก็ตายถูกท้องย่าเลย <laughs> ย่าเลยคืออะไรย่าแล่ใช่ไหม มาจ้า มาจ้า ซื้อกลุ่มปิดทั้งสองวันเลย ขอบคุณค่ะ เจอกันวัดปากงามค่ะ คุณแวววิภามานะคะ วัดปากงามเนี่ย จะเป็นงานเก่าของหาตั้งแต่ปีที่แล้วไม่มีน้องนุ่นนะคะ แล้วก็ ไม่มีน้องนุ่น แล้วก็เอ่อ ไม่มีนุนะคะ เพราะว่าทางพ่อสอนรักไม่มีลิเกก็ส่งนุไปช่วยพ่อสอนรักแล้วแนทกับน้องออยอยู่ที่นี่นะคะ อย่างไรก็ไม่มีนุ่นแต่ก็มาช่วยเชียร์กันหน่อยนะจ๊ะ อย่าให้หน้าเวทีเงียบเหงานะคะ อ๋อแนทขึ้นไลฟ์ค่ะ เร็วแม่เหลือยี่สิบสี่ใบ ไปดูแม่กับแนทเท่ากับ ไปดูแม่ แนทกับออยค่ะ ค่ะมานะจ๊ะ สามร้อยหนึ่งคนจะได้ไหมเนี่ย จะได้ไหม ยี่สิบสี่ใบ คุณแนทขึ้นไลฟ์แล้วด้วย คนไปหาคุณแนทหมดแล้ว อยากให้งานวันนี้ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ให้คนในในกลุ่มปิดเยอะๆ หน้างานเยอะๆนะคะ จะได้ไม่เสียชื่อบ้านบารมีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันค่ะ ยี่ห้าลิเกค่ะ ยี่ห้าลิเกค่ะ มาเร็วสองร้อยกว่าคนเนี่ยเดี๋ยวก่อนที่จะไปสมุดให้แม่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปหาคุณแนทค่ะ เมื่อคืนไปช้อปปิ้งกับกฤษดามาเหรอคะ แม่นอนอยู่บ้านค่ะ <coughs> แทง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 มาค่ะ มาค่ะ อีกเหลือสองร้อยกว่าคนเองค่ะ <coughs> โคราชหนาวมากเลยนี่บ้านโป่งหนาวนะคะ เมื่อคืนบ้านโป่งหนาวมาก อากาศเปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะ มาเร็วมาเร็วอุ้ยคนเริ่มลดไปเรื่อยแล้วเรื่อยเรื่อยเรื่อยช่วยให้แม่หน่อย ใครที่ดูแม่อยู่ช่วยให้กันหน่อยเร็วยี่สิบสี่ใบแดงค่ะ เดี๋ยวจะได้แม่จะได้แล้วก็จะได้ลงแล้วก็คุณจะได้ไปดูแนทกันเต็มๆไม่ต้องแบบว่าเกรงใจเออดูแม่ออกไปดูแนทก็สงสารแม่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เมืองกาญหนาวมากแม่ ใช่ กาญจนบุรีต้องหนาวกว่าบ้านโป่งแล้วเพราะมีภูเขาถูกไหมคะมาเร็วค่ะ ใครจะเป็นผู้ใจดีรายต่อไป ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจนะคะ เหลือสองร้อยห้าสิบคนเอง ช่วยช่วยกันหน่อยนะจ๊ะ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้แม่นะคะ ดีมากเลยค่ะ คุณยุวธิดา น่ารักมากเลยค่ะ สวัสดีจ้าดาวทัวร์อีกยี่สิบสี่ใบแดงตุ้งกันแล้วทุกคน โอ้ นานามาช่วยแม่แล้ว <laughs> ช่วยกันคุยช่วยกันพูดแล้วคุณดาวทัวร์ค่ะ วันนี้คุณดาวทัวร์ให้แม่สักหน่อยไหม สี่ใบก็ได้ สามใบก็ได้ สองใบก็ได้ หนึ่งใบก็ได้ สี่ใบก็จะได้ตัดยอดยี่สิบสี่นะคะ เพราะว่าทีแรกมันได้ขอไว้สามสิบได้หกใบแล้ว โอ้ อากาศหนาวเฉย วันก่อนก็ร้อนวันนี้ก็หนาว ดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทิฟฟี่ น่าจะต้องพึ่งทิฟฟี่นะคะ ลมโชยเลยข้างล่างใบไม้แบบปลิวไหวว่อนมากอะค่ะ ใช่ นี่ก็ลมแรง หนูไปทำหน้าที่แม่บ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวรอดูจ้า นานาไปเถอะจ้า ติ๊ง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  ไม่ได้ไปจ้า แม่ไม่ค่อยสันทัดเลยเรื่องเดินทางไกลเนี่ย นั่งรถนั่งอะไรแปลกๆก็ไม่ได้นะคะ ยิ่งต้องนั่งเครื่องไปจบเลย คือจบเลย นี่ทามาสามสี่วันแล้วจ้ะ ก็ช่างที่เขาทาเล็บอีกสี่ใบจะได้ อีกสี่ใบ เออ จะได้หนึ่งใบเท้าช่วยกันเถอะ <laughs> คุณเล็กช่วยยังคะ คุณดาวถั่วช่วยยังไปแล้วมั้ง เอ่อ ช่างที่เขาสระผมให้แม่เนี่ย แล้วก็ทำเล็บให้เขาเป็นร้านประจำที่รู้จักกันมา นานมากแล้วค่ะ ก็เหมือนเพื่อนกันไปแล้วอะ เขาก็จะแสวงหาสีมาให้อะสีนั่นมั่งอะสีนี้มั่งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอบหน้าเปลี่ยนใหม่นะ พี่ใหม่เอาคู่นี้เอาคู่อะไรเขาก็จะคิดให้อะค่ะ ร้องกี่เพลงคะวันนี้หนึ่งหนึ่งกระเบื้อง <laughs> รางวัลยังไม่มีเลยค่ะ ถ้ารางวัลไม่ครบก็ไม่ร้องนะคะ มางานจ้า โอ้ปล่อยเขาเถอะค่ะ คนว่าก็สัมมาสัมไป เท่านั้นแหละค่ะ เราจะไปห้ามปากคนไม่ให้มันพูดห้ามยากนะคะ ห้ามยากจริงๆเราห้ามคนให้พูดถึงเราในทางที่ดีเนี่ย ห้ามยากมาก ทางที่ไม่ดีเนี่ย ห้ามยากพูดดีอ่ะ ไม่พูดหรอกค่ะ มันพูดเรื่องไม่ดีทั้งนั้นแหละ ปล่อยเขาเถอะค่ะ ไม่ต้องสนใจ นี่ไม่ได้แน่ใช่ไหมเนี่ย แม่นะใหม่ๆอ่ะไม่ชินเลยเชื่อป่ะ ไม่ชินกับการสวัสดีคุณรัตติมาค่ะ ไม่ชินกับชีวิตที่เคยอยู่แบบนี้ ไม่ชินกับอ่าการที่มีดราม่าต่างๆ ไม่ชินกับการโดนถูกว่าอะไรเลยนะคะ ทำไมกะจ๊ะปล่อยเขาค่ะไม่ต้องพูดหรอก ปล่อยตามแต่เรื่องค่ะเราไม่โต้ตอบมันก็ปล่อยมันใครสั่มมาก็สั่มไปเราไม่รับก็เข้าตัวมันเอง
มีขนมจีนเอาป่ะ
ยังไม่กิน
อ้าว
คุณลุงฟ้านี่คุณไลฟ์สดนี่ทำให้คนผมหายหมดเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวผมลงก่อนก็ได้แม่ไลฟ์กัน
ไม่ต้องไลฟ์สวัสดีค่ะรัติมา เสพความสุขของเราดีกว่าใช่ไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะ คุณรัติมา แม่เพิ่งจะได้ สี่หกใบแดงเหลือยี่สิบสี่นะคะขอสี่ใบแดงก็ดีกว่าให้ได้หนึ่งใบเทา ประเด็นมันคือว่าเราห้ามยากอะคนที่ จะพูดกับเราถึงเราในแง่ที่ดีอะ ในแง่ที่ไม่ดีอะ มันอดไม่ได้เลยค่ะ ต่อให้เราทำดีแทบตายอะถ้าคนมันอคติอะมันก็ว่าไม่ดีจริงไหมเพราะฉะนั้นไม่สน เพราะฉะนั้นไม่สนค่ะสวัสดีคุณ ยายหน่องคนไม่ดังไม่มีดราม่าคณะแม่ดังมากไงเกิดเอาจริงๆนะ แม่เนี่ยนะทุกวันนี้ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองดังอะไรสารพัดไม่เคยคิดว่าดังหรืออะไรแค่เราคิดว่าเช้าไปทำงานเว้ยลูกน้องมีงานทำเด็กเวทีที่อยู่ที่บ้านมีงานทำแค่นั้นเองนะคะไม่ได้คิดอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้คิด จะแข่งกับใครแค่เรามีงานทำลูกเรามีงานทำมีรายได้เลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวไปเท่านั้นเองจริง ก็อย่างที่พูดทุกครั้งอะค่ะเราเคยมาจากจุดไหนเราจำได้ เราไม่ได้เคยพยองหรอกค่ะว่าเราจะเป็นยังไง เราดีขึ้นเราก็ ทรงตัวให้อยู่แค่นั้นเอง เคยจะเป็นซุ่มเซาก็หลุดมาโหจริงค่ะคุณจันทิมา อย่าไปคิดอะไรมากนะคะดูลิเกให้สนุกสนานกันไปอะไรที่ดราม่าเยอะไม่ต้องสนใจหรอกค่ะแม่เนี่ยทุกวันนี้นะบล็อกได้บล็อกเลยเคลียร์มาเจอคนที่ไม่ชอบเรานะแม่เคลียร์ทิ้งเลยด้วยซ้ำ อืมมันหาเรื่องว่าตลอดถูกต้อง ใช่ค่ะ หนึ่งใบแดงกำลังใจขอบคุณค่ะ ได้เท่าไหร่แล้วเหลืออีกสามใบอะสามใบแดงได้หนึ่งใบเทาอะลุ้นสามใบก่อนค่อยๆลุ้นไปนะคะ ถ้าพูดอีกยี่สิบสามใบนี่มันดูเยอะเนอะ ค่ะ เมื่อก่อนนะไม่ไม่อะแม่ทำใจไม่ได้นะ เอามาโดนว่าโอ้โหเราจะหัวฟ้าถูกใครว่ากูวะแม่งเดี๋ยวมึงเจอกู แต่เดี๋ยวนี้นะ ปล่อยมันเออเราเราก็คิดว่าเราเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลย เพราะเราคิดว่า ติ้งไปหนึ่งใบแดงค่ะแม่ขอบคุณคุณรัติมาค่ะเพราะเราคิดว่าอะไรปะเหลือ เหลือยี่สิบสองแล้ว เพราะเราคิดว่าป่วยการเราจะมานั่งแก้ตัวแก้ต่างกับสิ่งที่มันพูดอะ ป่วยการค่ะถ้าคนมันไม่ชอบเราไงมันก็ไม่ชอบเราหรอกจริงให้ทำดีให้ตายมันก็ไม่ชอบเพราะฉะนั้น เอาเป็นว่า พูดพูดนะมึงไม่ชอบกูกูไม่ชอบมึงมึงนินทากูกูก็นินทามึงจบแค่นั้นนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องมาเจอกัน จริง อย่างคนมนุษย์ในโลกทุกคนนะคะมีใครมั่งไม่ถูกนินทา พระพุทธเจ้ายังไม่วายเลย มันนับภาษาอะไรกับคนอย่างเราถูกไหม ใช่ความนิ่งสยบทุกอย่างขอบคุณปัญหา อืมมันอยู่ที่เขาครับพี่ จริงนะคุณจันทิมาคุณจำไว้เลยว่า เราหาความสุขใส่ตัวเราดีกว่าใครจะว่าเราก็ปล่อย ปล่อยมันเถอะค่ะ <coughs> เอาทนไม่ได้จริงๆอะแหละ แต่ทนไม่ได้จริงๆมันนั่นจริงๆแล้วค่อย ค่อยว่ากันว่าเราจะเอายังไงกับมันแค่นั้นเอง จริงนะโอ้แม่เนี่ยโอ้โห สองสามเดือนแรกทนไม่ค่อยได้เลยนะ เดี๋ยวนี้เฉยชีพ มันก็เหมือนมาแย่ให้เราโมโหแล้วค่ะ คนพวกนี้ป่วยการ เร็ว จะได้เกือบจะได้หนึ่งใบเท้าแล้ว อย่าได้แคร์ดราม่าจ้ะคนรักบ้านบารมีเยอะจ้ะแม่ แม่เข้าใจไงแม่ก็เลยโฟกัสแต่คนที่รักเราโฟกัสแต่คนที่ให้กำลังใจเราใครไม่ชอบเราก็ไปไกลๆ <laughs> เออนู่นก็โดนไปเยอะใช่นี่เราเข้าใจแล้วนะว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงอะ คนนงนุชเจ็ดเดือนมานี่ดูทุกวันเลยขอบคุณค่ะ แม่เนี่ยเป็นคนพูดไม่เพราะหรอกค่ะเป็นคนกระด้าง หนึ่งเป็นคนพูดไม่เพราะสองประจบประแจงใครไม่เป็น สามจะให้ประเลาะสอพอใครก็ไม่เป็นด้วย ถ้าจะมาให้พูดแม่พูดเพียงแค่จ้าลูกได้นะลูกนะจ้าลูกแล้วเกิดวันหนึ่งแม่ไป มันไม่ใช่ตัวตนของเราอะเราหลุดโบ๊ะขึ้นมาล่ะมันจะดูไม่ได้ก็ให้ทุกคนรู้ว่าแม่เป็นอย่างนี้ถูกไหมคะ ใช่ คนตรงนี่แหละค่ะ เขาก็บอกบางทีคนตรงอายุยากสู้คนประจบประแจง ฉอล้ออซอไม่ได้อะแต่แม่ทำไม่ได้อยู่ยากก็ช่างมันก็อยู่ได้อยู่ให้ได้อะค่ะ แม่นะหนึ่ง อืมใครจะมองมันไม่มีใครคบใครคบมันหรอก มันคนไม่ดีไม่ต้องคบ ไม่ไปบ้านใครนะคะ ที่ไหนที่ไม่ใช่ที่พื้นที่ของเราแม่ไม่ไป นะคะ อันไหนที่แบบต่อไปนี้นะหลังจากนี้นะ ใครไม่ชอบเราเราไม่เข้าใกล้ ถ้าไม่ใช่พื้นที่เราเราก็ไม่ไป ไม่
ดูสงสัยเป็นเซเว่นแน่เลย
อืม ใช่ค่ะ เออพูดตรงดีกว่าคนพูดหวานนะแม่พูดอย่างนี้แหละจ้ะได้ได้เท่านี้จริงๆ ตกใจ <laughs> นี่ไงนี่ ใช่ คนตรงอยู่ยากใช่ค่ะแต่ก็อยู่แบบนี้แหละอยู่แบบแม่นี่แหละ มันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน เอาแนทลง <laughs> โอ้โหสงสารลูกเลย ลงทำไมอะ มาเร็วช่วยกันหน่อยเร็วได้สามใบแดงเอ้ยสามใบเทา อีกสามค่ะอีกสามใบแดงจะได้หนึ่งใบเทานะคะวันนี้ตั้งไว้สามสิบใบแดงสามใบเทาแหละง่ายๆ บางคนเขาต้องว่าโอ้แม่พระเอกลิเกนะเขาต้องพูดเพราะๆ แต่งตัวดีๆ อย่างงุ้นอย่างนี้อะไรเงี้ยไม่แม่ก็อยู่แบบนี้ พูดอย่างนี้แหละ แนทบอกเคลียร์งาน อ๋อคุณสุราลักษณ์ อ๋อแนทเขาต้องเช็คไอ้นี่อะค่ะเช็คอ่า เช็คดนตรี เป้าหมายก็ยังไม่ครบ ตรงก็ยังไม่ครบ หมอคุณน้ำคุณน้ำนี่เขาก็น่ารักมากนะคะ ทับหน้าคุณลุงฟ้า <laughs> น้ำนี่เขาเป็นผู้หญิงที่สวยนะ แม่ชอบเขามากชอบเขาที่เขาทะมัดทะแมงอ่ะเขาจะแนวเดียวแม่แต่งตัวกางเกงยีนเสื้อยืดรองเท้าอะไรเงี้ย มันจะดูไม่เป็นผู้หญิงมาก อืมน่ารักค่ะคุณน้ำก็เป็นกำลังใจที่ดีของเราอีกกำลังใจหนึ่ง หนูเป็นรุ่นวัยที่ดูลิเกค่ะ หนูเป็นวัยรุ่นเขียนผิดหรือเปล่าคะ อืม สวัสดีค่ะคุณสมนึก จริงน้ำเป็นอย่างนี้แม่พูดกับแนทไม่ใช่ไปถามแนทเดี๋ยวว่าบอกว่าแนทน้ำเนี่ยเขาสวยนะแสดงว่าสาวๆเขาสวยผิวพรรณก็ดีหน้าตาไม่เป็นสิวเป็นฝ้าอะไรเลย แล้วทะมัดทะแมง เพราะว่าเราเราสไตล์นี้อยู่แล้วนะคะ ส่งใบแดงขอบคุณคุณกาญจนาค่ะเหลืออีกหนึ่งใบได้หนึ่งใบเทาแล้ว ขอบคุณคุณกาญจนานะคะแล้วก็ วันนั้นนะที่แม่ <laughs> ที่แม่นุ่งกระโปรงสีดำที่แล้วใส่เสื้อสีแดงที่สะพานดำจำได้ไหมคะ ดูว่าไงปะอุ้ย เฮ้ยดูดิดูแม่นุ่งกระโปรงดิเกิดมาไม่เคยเห็นแม่นุ่งกระโปรงเลยแม่พูดซะเวอร์เจียอืม ค่ะ ดูลิเกให้มีความสุขละมาไม่สนค่ะสวัสดีใกล้เลิกงานแล้วค่ะจ้า อาบน้ำท่าแต่งเนื้อแต่งตัวใครอยู่ในกลุ่มปิดก็เตรียมดูนะคะครบหนึ่งใบเทาแล้วเอ๊ะอะเริ่มต้นใหม่อีกหนึ่งใบเทาใบที่หนึ่งเริ่มถ้าพูดยี่สิบใบแดงเนี่ยมาดูไกลนะเอาเอาใบที่หนึ่งดีกว่าขออีกหนึ่งใบเทาค่ะ <coughs> สวัสดีทั้งห้าร้อยคนขอบคุณทีมขอจอขอใจต่อต่อน่ารักรอในกลุ่มแล้วแม่อาบน้ำท่านะจ๊ะเดี๋ยวดูกันน่าจะเริ่มสามทุ่มแหละแม่ว่า รอในกลุ่มแล้วค่ะแม่จ้า แม่น่ะนะ คือเราเป็นแบบนี้อ่ะ จะให้เรามาปลอมเราก็ทำไม่ได้ค่ะ จะมาให้แบบหืมแม่นะลูก แม่นะจ๊ะ ลูกจ๋า มานั่นนี่ คุณแนท คุณนุ คุณลูก ไม่ได้ ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าทำไม่ได้อะ ค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ หนึ่งใบแดงขอบคุณค่ะ เริ่มที่หนึ่งใบเหลือเก้าใบแดงเลย ขอบคุณคุณอ่าวันนิยานะคะ <coughs> รอในกลุ่มนะคะ ค่ะ ชาร์จแบตรอไว้เลยจ้า เจอกันนะคะ สักพักจะออกไปงานค่ะ จ้า เจอกันน้ำ รอในกลุ่มแล้วค่ะ ดูแม่ใหม่เหมือนดูตัวเอง <laughs> อีกเก้าใบแดงค่ะ เออ ถ้าอย่างเงี้ย คุณเล็กนะ เหมือนเหมือนน้อย เดี๋ยวไปงานขาวดำก่อนจ้า คืนนี้ก็เตรียมดูหน้าจอนะจ้า สวัสดีซื้อนานจนลืมคุณนี้ กำลังใจห้าใบแดง อู้ยใครเนี่ย โอ้ขอบคุณมากค่ะ คุณเอ่อเขาเคยให้แม่อย่างนี้แหละ คุณสุลี สุลี อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะ วันนั้นเขาให้แม่อย่างนี้แหละ แม่ใหม่ของแท้ทุกคนไอดอลน้ำเลย <laughs> น้ำกับแม่นะ ถ้าอยู่ด้วยกันก็สายลุยทั้งคู่แหละ เหมือนแบบเกงยีนเสื้อยืดอะแล้วเสื้อคลุมได้นะอะไรเงี้ย เป็นธรรมชาติดีค่ะ เอฟ ซี ชัยนาทค่ะ แม่ครูเองค่ะสวัสดีค่ะ แม่ครูกัลยาณีนะคะ หนูกับคุณแม่ตีกันตลอดแต่รักกันค่ะ อ๋อ บางคนเขาไม่ชอบแม่หรอกค่ะ คือน้อยคนที่จะชอบแม่ เพราะว่าแม่พูดตรง แม่พูดเรื่องจริงๆอ่ะ จะให้แม่เสแสร้งแกล้งพูดอะทำไม่ได้ค่ะ <laughs> เหมือนเห็นตัวเองในอนาคต เออ หนูซื้อเสื้อผ้าให้แม่แต่กลัวไม่ถูกใจ แต่แม่ใช่ค่ะ เขาจะไม่ค่อยซื้อให้แม่หรอก เพราะว่าบางทีเขาซื้อมาแบบแม่นะ หนึ่งต้องใส่เสื้อปิด อ่า ปิดก้น ความสะความยาวเสื้อต้องยี่สิบเจ็ด อ่า หน้าอกต้องสี่สิบ แล้วก็สไตล์คุมๆผู้หญิงมากก็ใส่ไม่ได้นะคะ แม่มันฮา แม่อารมณ์ดีจังเลย เสียงแม่เปลี่ยนไป ใช่ ไอมากค่ะ I love you ทั้งวันเลยแม่ สวัสดีค่ะคุณแม่ <laughs> แม่พูดตรงแต่จริงใจ พูดจริง สีแดงค่ะ ทุกคนจะได้สองใบเทา ใช่ คุณเล็กช่วยแม่หน่อย ช่วยกันโปรโมทหน่อย ใครว่าอะไรเดี๋ยวฟาดให้เลย <laughs> อ่านเลยนะ ไอเหนือตัวแสบ ใครว่าอะไรเดี๋ยวฟาดให้เลย เอฟ ซี จากกำแพงเพชร กำแพงเพชรมีงานเจอกันนะคะ ปีนี้แหละ ปลอดภัยเลยนะเฮงๆปังๆค่ะ ขอบคุณ คนห้าใบเทาห้าใบแดงเมื่อกี้ชื่ออะไรแม่งานไม่ออกช่วยพิมพ์มาหน่อยเร็ว ภาษาไทยให้หน่อย เรียกไม่ถูก อันไหนอะนะบางทีนะแม่นะแล้วแม่เป็นคนไม่เข้าข้างลูกตัวเองด้วยถ้าลูกเราผิดเราจะบอกว่าลูกเราผิดแต่ถ้าลูกเราไม่ผิดนะ ถ้ามาแตะลูกเราสักนิดเดียวแหละ เจอเราได้ก่อนเลย เราจะเป็นกำบังหน้าให้ลูกเราตลอด พวกยาอมมาค่ะอากาศเปลี่ยนใช่ไม่ได้ซื้อมาเลยแต่ว่าแม่ซื้อยาอมไหมเนี่ยสเต็ปซิลอมไม่ดีเลยค่ะยิ่งอมยิ่งไอ หนูเพิ่งออกจากโรงพยาบาลอ้าวเหรอ ดูแลสุขภาพจ้ะ ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจนะคะเหลืออีกกี่ใบนะ ใบแดงเอาใบแดงก่อนหนูชื่อบุ๋มบิ่มอ๋อแม่จำไว้นะจ๊ะหนูชื่อบุ๋มบิ่มขอบคุณที่ให้แม่ห้าใบแดงนะคะ แบบแม่ใหม่เลย อืมใช่ เป็นบ่อยตั้งแต่อายุเริ่มเยอะเนี่ยนะมันเป็นง่ายอ่ะไม่เหมือนตอนวัยรุ่นนะ วัยรุ่นไม่ค่อยเป็นอะไรอ่ะแม่ แข็งมาก จากแข่งตอนวัยรุ่นไงมันก็เลยมาตอนนี้มันจะเป็นบ่อย สวัสดีทั้งห้าร้อยคนขอบคุณต่อต่อน่ารักไอเลิฟต่อต่อ ทีมเคาะจอเคาะใจนะคะ ไอต้องยาพ่นค่ะ ใช่ สวัสดีค่ะขอบคุณบุ๋มบิ่มนะวันนี้บุ๋มบิ่มให้ห้าใบเลย มาเริ่มหนึ่งใบเท้าใหม่ ไม้บาซินค่ะมันฆ่าเชื้อในตัวอู้ดีดีดี แม่แบบแม่ใหม่ คุณใจหายห่วง <laughs> ค่ะขอบคุณคุณ ตุ๊กตานะคะ จริงนะคะคุณตุ๊กตาแม่เป็นอย่างนี้จริงๆอากาศเปลี่ยนใช่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอะไรก็ไม่รู้ มั่วไปหมดแล้วค่ะ